วิวกุลวุฒิคว้าแชมป์ Singapore Open สองพันยี่สิบห้า พร้อมสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมือหนึ่งของโลก ผลงานดีอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวิวกุลวุฒิ วิทิตศานต์ นักแบดมินตันชายเดี่ยวสุดยอดฝีมือของไทยวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่วันนี้สามารถคว้าแชมป์ที่ สี่ ในปีนี้ให้กับตัวเองได้สำเร็จ ในรายการ Singapore Open สองพันยี่สิบห้า รายการเวิลด์ทัวร์ระดับซูเปอร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ ด้วยการเอาชนะลู่กวางซูมืออันดับ สิบห้า ของโลกจากจีนไปได้ ด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ เซต ยี่สิบเอ็ดต่อหก และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ นะครับ ส่งผลให้วิวได้รับคะแนนสะสมแซงหน้าฉือยู่ฉี มืออันดับหนึ่งของโลกคนปัจจุบัน โดยวิวกุลวุฒิจะกลายเป็นนักแบดมินตันชายเดี่ยวไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ขึ้นแท่นมือหนึ่งของโลกได้สำเร็จ และนับเป็นคนที่สี่ที่ทำได้ต่อจากเมรัชนกอินทนนท์ที่เคยขึ้นมือหนึ่งโลกในปี สองพันสิบหก และบาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์และปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยที่เคยขึ้นมือหนึ่งของโลกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ พูดถึงประวัติผลงานของวิวกุลวุฒิกันสักนิดนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า วิวเนี่ยลงแข่ง เจ็ด รายการ และได้เข้าชิงถึง สี่ รายการ และสามารถคว้าแชมป์มาได้ทั้ง สี่ รายการที่เข้าชิง ได้แก่รายการอินโดนีเซียมาสเตอร์ สองพันยี่สิบห้า รายการชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รายการ Thailand Open สองพันยี่สิบห้า และรายการล่าสุดในวันนี้ครับ ก็คือ Singapore Open สองพันยี่สิบห้า ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ วิวก็เคยสร้างประวัติศาสตร์ผลงานในระดับโลกมาแล้วอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแชมป์เยาวชนโลก สาม สมัยซ้อน ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า แชมป์เยาวชนเอเชียปี สองพันสิบเก้า แชมป์โลกชายเดี่ยวปี สองพันยี่สิบสาม และเคยได้รับเหรียญเงินแบดมินตันชายเดี่ยวโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถคว้าเหรียญรางวัลโอลิมปิกจากกีฬาแบดมินตันมาได้นะครับ และผลงานล่าสุดในวันนี้ครับ คือการขึ้นเป็นนักแบดมินตันชายเดี่ยวมืออันดับหนึ่งของโลกคนปัจจุบันอย่างไม่เป็นทางการ งานนี้ทางช่องเชียร์วอลเลย์บอลไทยก็ขอแสดงความยินดีกับวิวกุลวุฒิด้วยนะครับ ที่ได้สร้างชื่อเสียงและสร้างอีกหนึ่งเกียรติประวัติให้กับประเทศไทยของเรา และนี่แหละครับคือผลงานของวิวกุลวุฒิ วิทิตศานต์ นักแบดมินตันชายเดี่ยวมืออันดับหนึ่งของโลกคนปัจจุบัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนร่วมแสดงความคิดเห็น หรือแสดงความยินดีกับวิวกุลวุฒิกันมาได้นะครับ ด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ